World Comment รายงานพิเศษ เปิดเบื้องหลังปฏิบัติการถล่มนิวเคลียร์อิหร่านของทรัมป์ไม่สำเร็จตามที่อ้าง หนึ่งในปฏิบัติการทิ้งระเบิดที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐนับตั้งแต่สงครามอิรัก กับคำกล่าวของประธานาธิบดีทรัมป์ว่า เราได้ทำลายโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านจนหมดสิ้น แต่ข้อมูลล่าสุดจากหน่วยข่าวกรองกลาโหมสหรัฐกลับเผยสิ่งตรงกันข้าม เพราะตามรายงานของ DIA ปฏิบัติการครั้งนี้แค่ทำให้โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านล่าช้าเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น โจมตีแบบเต็มพิกัด แต่ผลกระทบแค่ผิวเผิน เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เครื่องบินทิ้งระเบิด บี สอง ของสหรัฐ ได้ปล่อยระเบิดบังเกอร์บัสเตอร์หนัก สามหมื่น ปอนด์กว่า สิบสี่ ลูก ใส่เป้าหมาย สาม แห่งหลักในอิหร่าน ได้แก่ ฟอร์โด นาทันส์ และอิสฟาฮาน แต่ผลที่ได้กลับเป็นแค่ความเสียหายต่อโครงสร้างภายนอก ในขณะที่หัวใจหลักของโปรแกรมนิวเคลียร์ อย่างยูเรเนียมเสริมสมรรถนะ และเครื่องปั่นเหวี่ยง ยังคงไม่ถูกทำลาย สงครามข่าว สงครามการเมือง ประธานาธิบดีทรัมป์โพสต์บน Truth Social ว่า หนึ่งในปฏิบัติการทิ้งระเบิดที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่เจ้าหน้าที่ DIA กลับบอกว่า แค่ delay ได้ สองถึงสาม เดือนเท่านั้น เลขาธิการกลาโหมพีทเฮกเซตยังยืนยันว่า โรงงานพวกนั้นถูกฝังอยู่ใต้ภูเขาระเบิดทับอยู่ แต่เมื่อสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญด้านดาวเทียม กลับพบว่าเครื่องปั่นเหวี่ยงอาจจะถูกย้ายออกไปก่อนหน้า เบื้องหลังการตีโต้ สหรัฐปิดเกมไม่สนิท การโจมตีอิสฟาฮานใช้ขีปนาวุธทอมาฮอคจากเรือดำน้ำแทนการใช้บังเกอร์บัสเตอร์ เพราะรู้ว่าเจาะไม่ถึงชั้นล่าง เจ้าหน้าที่ข่าวกรองสองรายยังยอมรับว่า อิหร่านอาจจะมีโรงงานลับที่ยังไม่ถูกโจมตี และยังคงดำเนินการอยู่ แม้สหรัฐจะทิ้งระเบิดชุดใหญ่ แต่การยุติของสงครามในครั้งนี้ กลับมาพร้อมความคลุมเครือที่ไม่มีใครกล้าการันตี อิสราเอลไม่พอใจ แม้จะได้ใช้ระเบิดบังเกอร์บัสเตอร์จากสหรัฐ แต่อิสราเอลพบว่าความเสียหายที่ฟอร์โดนั้นน้อยกว่าที่ประเมินไว้มาก เจ้าหน้าที่จากเทลอาวิฟระบุว่า ถึงจะช้าลงสองปี แต่หากปล่อยให้อิหร่านฟื้นตัวได้ก็ไร้ความหมาย และย้ำว่าจะไม่ปล่อยให้การฟื้นตัวนี้เกิดขึ้น บทสรุปของภารกิจที่ยังไม่ปิดเกม เรากำลังเห็นอะไรอยู่กันแน่ ปฏิบัติการระดับโลกที่ปิดฉากด้วยความชัยชนะ หรือแค่ปฏิบัติการเชิงสัญลักษณ์ที่ทิ้งคำถามไว้มากมาย แล้วคุณล่ะ เชื่อใคร แสดงความเห็นของคุณไว้ใต้คลิป แล้วพบกันใหม่ใน World Comment.
ในโลกที่คำว่ามนุษยธรรมควรเป็นรากฐานของความเป็นมนุษย์ แต่ในฉนวนกาซาคำคำนี้กำลังค่อยๆถูกทำลายลงต่อหน้าต่อตา และหนึ่งในภาพสะเทือนใจที่สุดที่โลกได้เห็นในปีนี้ ก็คือการที่จุดแจกจ่ายของช่วยเหลือ กลายเป็นกับดักมรณะสำหรับผู้บริสุทธิ์ วันที่ควรจะเต็มไปด้วยความหวัง กลับจบลงด้วยเสียงกรีดร้อง ณใจกลางเมืองราฟา และพื้นที่เนตซาริม ชาวปาเลสไตน์หลายร้อยชีวิตที่หิวโหย มารวมตัวกันอย่างสงบ พวกเขาไม่ได้มีอาวุธ พวกเขาไม่ได้ตะโกนหรือประท้วง พวกเขามาเพื่อสิ่งที่มนุษย์ทุกคนควรได้รับ คืออาหาร แต่แทนที่จะได้รับข้าวสารสักถุง น้ำสะอาดสักขวด หรือผ้าห่มสักผืน พวกเขากลับได้รับกระสุน เสียงปืนที่ดังขึ้นอย่างไร้สัญญาณเตือนทำให้ ห้าสิบสี่ ชีวิต จบลงในเวลาไม่กี่นาที และนั่นไม่ใช่ครั้งแรก ในระยะเวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งเดือน มีพลเรือนมากกว่า ห้าร้อย คนเสียชีวิต ไม่ใช่จากการสู้รบ แต่จากการพยายามมีชีวิตรอด ตัวเลขนี้ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาด แต่มันกำลังชี้ไปถึงคำถามใหญ่ที่โลกไม่กล้าตอบ ว่านี่คือปฏิบัติการทางทหาร หรือระบบที่มุ่งทำลายพลเรือน ลองจินตนาการดูค่ะ คุณกำลังหิว ไม่มีน้ำ ไม่มีอาหาร ไม่มีไฟฟ้า มีเด็กเล็กในอ้อมแขน มีผู้สูงวัยที่รอคุณกลับมาพร้อมข้าว แล้วคุณตัดสินใจเดินไปที่จุดแจกของ เพราะคุณคิดว่ามันปลอดภัย แต่แล้วเสียงปืนดังขึ้น และคุณกลายเป็นศพ ข้างถุงแป้งที่คุณยังไม่ได้จับต้องด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่ในอดีต ไม่ใช่ในภาพยนตร์ แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า กลางดินแดนที่ชื่อว่า กาซา นอกจากความตายที่เกิดขึ้นในจุดแจกของ ชาวกาซายังต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่มีใครควรเจอในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การพลัดถิ่นซ้ำซาก พวกเขาไม่ได้อพยพครั้งเดียว แต่ต้องย้ายซ้ำไปซ้ำมา จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง เพื่อหนีความตาย แต่สุดท้ายความตายก็มาถึงทุกที่ แม้แต่โรงเรียน มัสยิด หรือแม้แต่ศูนย์ช่วยเหลือ การขาดแคลนน้ำ อาหาร และยารักษา เด็กบางคนไม่ได้ดื่มน้ำสะอาดมาหลายวัน คนป่วยต้องใช้ผ้าขี้ริ้วแทนผ้าพันแผล โรงพยาบาลไม่มีไฟ ไม่มีเครื่องช่วยหายใจ คุณหมอบางคนต้องทำการผ่าตัดโดยใช้แสงไฟจากโทรศัพท์มือถือ แม้จะมีแผนแจกของจากทางอิสราเอลและสหรัฐ แต่องค์กรสหประชาชาติกลับปฏิเสธ เพราะมองว่าจุดแจกของเหล่านั้นไม่ปลอดภัย และอาจกลายเป็นเป้าการโจมตีอีกครั้ง นั่นหมายความว่า แม้แต่ความช่วยเหลือ ก็ยังไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างปลอดภัย แล้วแบบนี้เราจะเรียกว่าความช่วยเหลือมนุษยธรรมได้อีกหรือ กับดักมรณะที่ราฟาและเนตซาริม ไม่ใช่แค่เหตุการณ์โศกนาฏกรรม แต่มันคือบทพิสูจน์ว่า โลกกำลังล้มเหลวในการปกป้องผู้บริสุทธิ์ และสิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่าความตายก็คือ การถูกลืม คุณผู้ชม คุณคิดว่าเสียงของคนในกาซาจะดังพอหรือยัง หรือเราต้องรอให้มีศพอีกกี่ร้อยกี่พัน ถึงจะหันมามองความจริงตรงนี้ หากคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องไม่ถูกกลบเงียบ ช่วยแชร์ ช่วยส่งเสียงแทนพวกเขา นี่คือสารคดีข่าวจาก World Comment ขอบคุณที่อยู่กับเรา และโปรดอย่าปล่อยให้เสียงของความเจ็บปวด ดับลงไปพร้อมกับความเงียบของโลก